สวัสดีครับทุกท่านที่ดูทาง YouTube วันนี้ NJ Service ได้เก็บสวิตช์กุญแจเก่าของตระกูล suzuki crystal มา1ตัวครับมันแตกแล้วเนี่ยตรงล็อกคอ แล้วก็มาดูก็เกิดคาใจนิดหน่อย ไม่รู้ว่าสายเส้นนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยลองมาเช็ควัดดู ก็จะได้ทั้งหมดที่มาที่ไปก็รู้อยู่ประมาณมี4สายนะครับ สายที่1ก็เป็นสีแดง สายที่2คือสีส้ม สายที่3ก็คือที่ชัดๆก็คือสี อะไรเนี่ย สีดำขาว นี่ดำขาวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สายที่4คือสี แดงดำ สายสุดท้ายคือน้ำเงินขาวนะครับ ก็ ทั้งหมดก็จะมีการทำงานอย่างนี้นะครับ ตอนที่ตำแหน่งกุญแจปิดสวิตช์กุญแจ สาย2เส้นนี้จะต่อถึงกันนี้สี แดง แดงดำนี่นะครับ กับสี ดำขาวอ่ะมันจะลงกาวเพื่อให้เลือดดับเครื่องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์ เช็คให้ดูนะครับ ดูเห็นป่ะนะครับ นี่นะตำแหน่งปิดก่อน อันนี้เปิด นี่ปิด ปิด ปุ๊บ คู่นี้ จะเข้าต่อหาถึงกันได้ นี่นะครับ นี่กับ นี่นะครับ เห็นไหมไปไหมเนี่ย นะครับ แบบหนึ่ง ไม่ถนัด เห็นไหมครับ 0.00 หลบกล้องอีกตัวนี้ ดูนะครับ ไม่โดน โอ้ ไม่โดนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ 0.00 พอเราเปิดสวิตช์มันก็จะ ไม่ต่อหากันนะครับ ก็ วัดค่าไม่ได้ แต่ว่าตอนที่เราเปิดสวิตช์คู่นี้จะทำงานนะครับ สีแดงนี้ เส้นสีแดงเนี่ย จะมาจากแบตเตอรี่นะครับ สีแดงตรงนี้นะ จะมาจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์ มาแล้วก็หากเราช่วงที่เรา on อ่ะ มันจะต่อหาส้ม สีส้มเพื่อเป็นไฟเลี้ยงระบบก็คือ ไปต่อกับ เข้าแต่เข้าเลี้ยงระบบไฟเลี้ยวรีเลย์หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็พอเราปิดดับเครื่อง ตัวนี้มันจะไม่เชื่อมต่อถึงกันนะครับ นี่ นะครับ ไม่ต่อ ก็ที่ชัดเจนนี่ก็คือรู้ว่าสองคู่นี้ อันนี้ตอนบิดสวิตช์กุญแจตัวนี้จะต่อกัน ไฟสีส้มก็เอาไปใช้งานนะครับไฟจากแบตเตอรี่ แล้วตัวนี้ สีดำขาวก็จะ ไม่ต่อหากันนะครับทำให้สามารถติดเครื่องได้แต่ว่าปิดมาออฟเนี่ยคู่ดำขาวนี่จะ ต่อถึงกันนะครับทำให้ลงกาวดับเลือด ดับเครื่องได้ แต่สีน้ำเงินขาวนี่ผมไม่ชัดเจนจริงๆนะครับว่ามาจากไหนแต่แอบไปดูในวงจรมันก็บอกบางทีก็เห็นว่าเอาไปเลี้ยง พวกเกเบนซินพวกอะไรเนี้ยไม่แน่ใจว่าเป็นสายไฟที่ว่าไฟปั่นหรือว่าไฟ เลี้ยงระบบที่มาจากตัวที่แยกจากแผ่นชาร์จมาหรือเปล่านะครับหากใครรู้รายละเอียดลอง แนะนำผมมาได้นะครับไม่ว่ากันนะครับตัวนี้ยอมรับไม่รู้จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยู่กับตัวรถด้วย ก็เลยเอามาฝากกันดูนะครับก็คือ คู่นี้ ตอนบิดสวิตช์กุญแจ คู่นี้นะครับแดงกับส้ม ตอนดับเครื่องตัวนี้ แดงดำกับ สี ดำขาวจะต่อถึงกันนะครับ ก็ มันก็จะมีตรงนี้ประมาณนี้ 4 ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ